วันที้วันที a, ่25มกราคมพุทธศักราช2 5 6 8วันที่23ข้าพเจ้านายชัยองเกตขอถวายเสียงสวดสาธายาพสูตรพระปพลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอารยระพูชาแดลกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่1ชุมนุมทเทวดาสมันตาจักกวาเลสุอัตตาขัดชั้นตุเทวตาสัตธรรมังโมนิราชัสสจุรันตุสังขะโมฆะทางสังเคกาเมจะจรูเปเคริสิคะรตะเตจันตลิเขวิมาเนตีปเปรัตเถจะคาเมตะลุวะนคะฮะาเนเขหะวัตถุมหิเคเต กุมมาจะยันตุทเทว,วา,าระทะระวิสะเมยัขะขันทัพพระนาคาตินตันตาสาันทิเกยังมุริวระจะนังสาธโมเมสุนันตุธรรมธรรมัสสวะนะกาโรอะยามพระพันตาธรรมัสสวะนะกาโรอะยามพระพันตาธรมาธรมัสสวะนะ กาโลอายัมพระพันตาบทส,สวสดที่สองบูชาพระรัตนตัยอีมินาสกาเลนะพูททางอภิปูชยามะอีมินาสกาเลนะทำมังอภิปูชยามะอีมินาสกาเลนะสงังฆังอภิปูชยามะบทสวสดที่สามกราบพระรัตนตัยเอระหังสัมมาสัมพ,พุทโธพระกวาพุททางพระกวันตังอภิวาเทมิสว่าขาโตพระกวาตาทะมงุทงทำมังนัมัสามิ สุปเดปันโนภควาโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิบทส่วนที่สี่นะมะการสิที่คาถานะโมตัสสะภควาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไปะมาลคมไปะมาลคมมณะมณะปาฐะพุทธ<ส> <im sharing> ังสลังคฉามิธรรมังสระังคฉามิสังฆังสรลังคฉามิทุติยมปิพุทธังสระังคฉามิทุติยมปิธรรมังสรังคฉามิทุติยมปิสังฆังสรลังคฉามิตาตยมปิพุทธังสระังคฉามิตาตยมปิธรรมังสระังคฉามิตาตยมปิสังฆังสรลังคฉามิ โทสวดที่6สัจจกิริยาคาถานัตถิเมสัรนังอัจยังพุทโธเมสารนังวาลังเอเตนะเอเตนะสัจจะวาเชนะโสตทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสาระนังอัจยังธัมโมเมสารนังวาลังเอเตนะสัจจะวาเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัจยังสังโคเมสาระนังวาลังเอเตนะสัจจะวาเชนะสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดที่7พุทธานุสติอีจิปิโสพระควาอรหังสมามสุทโธวิชาจาระสัมปโนสุกโตโลกาวิคูลอนุตโรบริสธรรมมาซาสถิสัทธาเทวามนุลซาลังพุตโธพระควาติบทสวดที่8ธรรมานุสติสวากขาโตพระควตาธรรมโม สันติติโกอากาลิกโกเอสิปติโกโอปัญญิโกปัจจันตังเวทิปัตโพวินยูอิติบทสวดที่9สังคานุสติสุปฏิปันโนภคะวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภคะวโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตารีปูริสายุคานิอัตฐะปูริบ,บุคคลาเอจัพปะคขวะโตสร้าก็สร้างโกอาวเนโยปาวเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระนีโยอนุตาลังบุญยังเขตตังโรกัสสาัติบทโซที่สิบลัตนาสูตร ยานิทะปูตานิสมาคตานิกุมมานิวายานิวะอันตะลิเกสเพพระปูตาสุมนาพระวันตุอะโทปิสักกัจ,จะสุรันตุพาสีตังตัดสมาหิปูตานิสาเมทะสะเพเมตังกะโลทะมะนูสิยาปะชายะทิวาจะ รันโตจะรหะรันติเยพลิงตัสสมาหิเนรักขะทะอปะปันตายังกินจิวิตังหิทะวาปุรังวาสังเกสุวายังละตาลังปานิตังเอเจนะสะเจนะสุวติขนตุรัตาาบตนังปานิตังนะโมสะ มังอธิตะทาคเตนะอิทัมปิพุทธเทรัตนางปานิตังเอเจนะสเจนะสวุวติขนตุขยังวิลาคังอะมะตังปานิตังยะทัชะคาสักกะยะมุนีสะมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสะัมรม ธมัมจิกินจิอิทัมปิธรรมเมรัตนังปานิตังเอเจนะสะเจนะสุวติขนตุยมพุทธะเศตโธปาริวัตนะยีสุจริงสามาธินานันตะลิกกัญญามาหุสามาธินาเตนะสะโมนะบิชชติอิทัมปิธรรมเมรัตนังปานิตังเอเจนะสะเจนะสุวติขนตุ เยบุคลาอัฏฐะปะสะตังปะสัทธาจัตตาลิเอตานิยุคานิหนติเยทักิเนยะทักิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัมพะลานิอิทัมปิสังเคระตะลังปายในตังเอสนะสัจเจนะสุวติผลตุ เยเยสุป,ปะยุตตามะนะสาทัพเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนำหิเตปติป,ต,ต,ปต,ตาอะมะตังวิไขหะรัตธามุทานิพุติงพุชฌามนาะอิทัมปิสังเกตรัตนังปานิตังเอจจนะสัเจนะสุปฏิสนตุยะชินทะ คิโลปัททะวิงสิโตสิยาจะตุติวาเตปิอัมปะกามปิโยตัตูปะมังสัปปุปิสังวะทามิโยอรเยสัจ,จานิอะเวจจะสัปสติปัสสติอิทัมปิสังเครตรตินตันงปานิตาเอเจนะ,เน,นะสุเตนะสุปติผลตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะตันติคัมภีรละปัญเยนะสุเทสินาตินานิกิจจาปิเตผลติภูสัมปะมันตาเนเตพระวังอัฏฐมะมาทิยันติอิทัมปิสังเคระตนังปานติตังเอชเนะสเตนะตัววติขนตุสหาวัตสะทัศนะ สัมปทายะตะยััสุธรรมาชติหาพวันติสักกายะจินทิวิจิกิจชิตันจักศีลภะตังวาปิยะทันติกินจิจะตูหะปาเยหิจะบิป,ปะมุตโตชะจาพิธานานิอะพโพกาตุงอิัมปิสังเรัตนังปานีตังเอ,งเ,องจเจนะสเจนะสสวติผลตุ จิตจาปิโสกัมมังกะโลติปาปักกังกายเยนะวาจายุทะเจตัสาวาอภพ,พโโสรตัสสัปะทิตะก,กิจชะทายะอภพพะตาทินทะปะสทตาพุตตาอีทมปีสังเกตและสรงปานิทางเอเจนสเจนะสุปฏติขนตู วันนับปะกุมเพยศาบุสิษั์เกเิมหาณมาเสปัททะรัศมิงคิมเหปะทูป,ปะมังธรรมะวะลังเอเตย,ยินิพพานะคามิงปะละมังหิตายะยิทัมปิพุทธเทรัตนังปายใตังเอจเนัตสตจนะสุวติขนตุ วะโลวะรัญยูวะรัโทวะราหะโลอานุตตะโลธรัมรมะวะลังอเทสยิหิตัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอตนะสเจนะสุวติขนตุกีนังปุรานังณวังอธิสัมภวังวิรัตตะจิตตายะติเกาวะมัมสงเตขิ ณพิชาอาวิรุจิฉันทานิพิธทางนิพิทนิพันติทีลายะถาธรรมปะทีโปอิรัมปิสังเกตและสรางไปในทางเอจงเอจ,เอจ,เอจเนะเจเจนะสสปติขนตุยานิทัพภูตานิสมาคตานิปุมาณิยาวยานิวะันตะลิเกตัถาคตังเทวะมารุษสาปูชิตังพุทธังณมัสสามะ สุวัตติขนตุยานิทะปูตานิสมาคตานิกุมานิวายานิวะอันตานิเกตถาคตังเทวะมนุษสปูชิตังธรรมังนะมัสสามะสุวัตติขนตุยานิทะปูตานิสมาคตานิกุมานิวายานิวะอันตานิเกตถาคตังเทวะมนุษสปูชิตังสังฆังนะมัสสามะสุวัตติขนตุ บทสวนที่สิเบเอ็ดอาณาลาอาณาอาดานาิยะปริตบทย่อสัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพะสัตตาปะวัชิตโตสัพพะเวระมะติกันโตนิพุตโตจะตุวังพะวะสัพพีติโยวิวัชันตุสัพพะโลโควินัสสันตุมาเตภะวัต วันตะลายโยสุขีทีคาย,ยุโกเพราะวะอาภิวาทะนะสีบิษะนิจจังวุฒธธาปะจายะโนจตารธรรมาวันติอายุวโนทุขังพระหลัง